เจรียงหรือการขับร้องประกอบดนตรีอีกรูปแบบหนึ่งอันเป็นที่รู้จักกันดีและกำลังเปลี่ยนแปลงสู่รูปแบบใหม่ในทุกวันนี้ก็คือเจรียงกันตรึม กันตรึมมีลักษณะเป็นการขับร้องประกอบวงดนตรีโดยใช้ภาษาเขมรขับร้อง สมัยก่อนกันตรึมในชุมชนชาวไทยเขมรมีผู้เล่นดนตรีเพียง4คนเป็นผู้ชายทั้งหมดประกอบด้วย ผู้ที่เล่นตรัวหรือซอ1คน แปอหรือปีอ้อ1คน สกรัวหรือกลอง2คนโดยผู้ที่ตีกลองทำหน้าที่ขับร้องไปด้วยปัจจุบันมีตีฉิ่งฉาบและใช้เครื่องดนตรีอื่นๆประกอบอีก ที่เรียกว่ากันตรึมนั้นสันนิษฐานว่าคงมาจากเสียงของกลองหรือสกรัวซึ่งมีเสียงดังตรึมตรึมตรึม ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับกำเนิดของกันตรึมอย่างหนึ่งก็คือการส่งเจ้าเข้าผีหรือแม่มดที่ชาวเขมรเรียกว่าจรุนมมอดหรือการเล่นบองบอสซึ่งยังคงมีปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ แต่ในประเทศกัมพูชามีการเล่นลักษณะนี้เช่นกันเรียกว่าเพลงอารักษ์หรือดนตรีเพื่อเข้าทรงเทพารักษ์หรือทรงเจ้า ลักษณะของการทรงเจ้าเข้าทรงเซ่นไหว้ผีเทวดาเป็นสิ่งที่เชื่อถือกันในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์มาแต่โบราณกาล จากประวัติศาสตร์เขมรโบราณเชื่อว่าสมัยก่อนพระมหากษัตริย์มีพิธีบวงสรวงผีหรือเทพารักษ์ผู้รักษาเมืองมีการเข้าทรงและเล่นดนตรีเพื่อเซ่นไหว้ จนถึงยุคที่เขมรตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสพิธีนี้ได้เลิกไป แต่ยังคงเหลืออยู่บ้างตามชนบทตามป่าดงและกลุ่มชาวเขมรที่อยู่ในเมืองไทย ในเวลาต่อมากันตรึมได้วิวัฒนาการมาเป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงเพราะมีลักษณะที่แฝงความสนุกสนานอยู่ในการบรรเลงดนตรี กันตรึมจึงนิยมเล่นในทุกโอกาสจนอาจกล่าวได้ว่าเป็นดนตรีที่อยู่คู่กับชาวไทยเขมรมาตั้งแต่เกิดจนตาย
ทุกวันนี้ประเภทกันตรึมไม่ขาดครับ กันตรึมเล่นในงานโกนจุกงานแต่งงานงานบวชหน้างาน ฉลองอะไรต่ออะไรงานรื่นเริงกันตรึมเนี่ย ดูมันเล่นได้ทั่วไป เมื่อก่อนนี้ กันตรึมบอกเล่นในงานศพมันได้มันเดี๋ยวนี้ได้ครับเพราะว่า คนเคยเป็นนักดนตรีกันตรึม ตายไปเสียไปไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่างว่าถ้ากูตายไปนะบอกว่าอยู่ได้เอากันตรึมมา เล่นมาบรรเลงมา อะไรได้นะเป็นอย่างนั้น เพราะงั้นกันตรึมในแห่ศพไม่ได้เดี๋ยวนี้แห่ได้แล้วครับ
ก่อนบรรเลงกันตรึมทุกครั้งไม่ว่าในโอกาสใดก็ตาม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการไหว้ครู ในการไหว้ครูต้องมีเครื่องเซ่นประกอบด้วยของคาวหวาน เหล้า1 ขวด แป้งเพื่อทำน้ำมนต์ ข้าวสาร หมาก พลู ผ้าขาว1 ผืน เงิน 21 บาท กรวยดอกไม้ 5 กรวย
ตอนนี้เราก็นับถือครูเนาะ การแสดงการเล่น เรียกก็ต้องมีครู ไถนาก็มีครูทำสวนก็มีครู งานอาชีพทุกอย่างก็บอกมีครู ในการแสดงการละเล่นเนี่ย ทิ้งครูไม่ได้หรอกครับ ต้องรำลึกถึงคุณครูอาจารย์อะไร เพื่อความปลอดภัยเพื่ออะไร มาช่วย ให้การแสดงการให้ลุล่วงไปด้วยดีขอให้ครูช่วยด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ แต่ถ้าเราไม่มีการทำพิธีไหว้ครูมีอันเป็นไปเหมือนกันครับ ตอนไปแสดงมันติดขัดมีอุปสรรคเรียงก็ไม่ออก สีซอก็ไม่เข้าเพลงเป่าก็ไม่ได้มันติดขัดกันหมด
กันตรึมมีท่วงทำนองต่างๆมากมายแล้วแต่ลักษณะการใช้ ซึ่งแบ่งตามลักษณะสำคัญได้คือ บทเพลงชั้นครู บทเพลงสำหรับแห่ และบทเพลงเบ็ดเตร็ด บทเพลงชั้นครู หรือเพลงครู เป็นบทเพลงที่มีความไพเราะแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ มักใช้บรรเลงนำก่อนเล่นเพลงอื่นๆ ท่วงทำนองส่วนใหญ่ จะเป็นทำนองช้า มีอยู่หลายทำนองแล้วแต่ว่าท้องถิ่นใดจะใช้ทำนองอะไร ที่นิยมกันได้แก่ทำนองสวายจุมเวือด และทำนองสเรสตรือ บทเพลงกันตรึมอีกประเภทหนึ่งเป็นเพลงที่ใช้สำหรับแห่ มีทำนองที่สนุกสนานใช้บรรเลงประกอบการขับร้อง มีการรำประกอบไปพร้อมๆกัน เช่นทำนองเพลงรำพาย เพลงอันซองสแนงนบ บทเพลงประเภทที่ 3 เป็นบทเพลงเบ็ดเตล็ดต่างๆ เป็นเพลงที่มีทำนองและลีลาที่รวดเร็วเร่งเร้าสนุกสนาน มักใช้บรรเลงบนเวทีการแสดงและในงานพิธี เช่นทำนองอายัย ทำนองกระโนบติงตอง ทำนองนรแกว
កលិនលំបែរសៃដោបាំងកណ្ដាលីកលិនលំបែរសៃដោបាំងកណ្ដាលីថាអមិនយូអើយយ៉ាងនេះអើយពូញងណាវទីថ្ងៃអើយពូញងណាវទីថ្ងៃពូញងនេះយប់អាយ៉ាអត់ទីអេងអាស្រ័យអើយពូញងនេះយប់មកអត់ទីអេងអាស្រ័យតើពូញងអើយដេកថ្ងៃអើយចាំរៃអតងព្រៀងអើយចាំរៃអតងព្រៀងអើយ
ลักษณะพิเศษของกันตรึมประการหนึ่งคือ บทเพลงทำนองต่างๆไม่กำหนดว่าจะต้องเล่นเฉพาะงานใด จะใช้ปะปนกัน ส่วนคำร้อง ศิลปินเป็นผู้แต่งแล้วเลือกทำนองใส่เอาเอง ปัจจุบันกันตรึมนอกจากเล่นเพื่อการทรงเจ้าและเล่นตามพิธีต่างๆแล้วยังนิยมใช้เล่นเพื่อกล่อมหอในพิธีแต่งงานอีกด้วย เชื่อกันว่าในการแต่งงานของชาวไทยเขมรนอกจากเจ้าสาวจะเรียกสินสอดทองมั่นแล้ว เพื่อความมีหน้ามีตาต้องมีกันตรึมมาบรรเลงด้วย ทำนองเพลงสำคัญทำนองหนึ่งที่ใช้ในงานแต่งงานก็คือ มงคลจองใด ซึ่งแปลว่า มงคลผูกแขน
រត់ដល់នាងអើយព្រែកជីកព្រែកជីកព្រែកជីកណាព្រែកដេកវនឹងដៃព្រែកជីកូនជីចៃព្រែកបដៃវសំឡាញ់អឺ។
<laughs> ปัจจุบันกันตรึมประยุกต์เข้าสู่รูปแบบใหม่ มีการนำเครื่องดนตรีไฟฟ้าสมัยใหม่เข้ามาประกอบเพื่อให้เกิดทำนองลีลาจังหวะที่ร่วมสมัยมากขึ้น คณะกันตรึมโบราณเริ่มสูญหายไป ปรากฏเป็นกันตรึมรูปแบบใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของตลาดผู้ฟังรุ่นใหม่ เหตุผลสำคัญก็คือ เพื่อผลทางธุรกิจ อย่างไรก็ตามชุมชนบางแห่งเช่นที่หมู่บ้านดงมัน คณะกันตรึมลูกหลานของครูปิ่นดีสม ยังคงตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์กันตรึมรูปแบบเดิมเอาไว้ โดยพัฒนารูปแบบการแสดงต่างๆ ให้แก่เยาวชนในท้องถิ่น ท่ามกลางกระแสการต่อสู้และแข่งขันทางธุรกิจ ดนตรีพื้นบ้านของชาวอีสานตอนล่าง ต้องการการส่งเสริมช่วยเหลือจากสังคมเป็นอย่างมาก แต่ก็คงไม่มีใครเข้าใจศิลปะนี้ได้ดีไปกว่าเยาวชนในท้องถิ่นนี้เอง